โพนหาดฟาร์ม สวนหลังรถครับ หลังจากเวลาว่างๆครับ หลังจากขับวินพาพี่น้องไปเบิงปุ๋ยครับผมไป นี่ครับพี่น้องครับ บริเวณเฮาขับวิน อาคารวันแบงคอก ตรงข้ามสวนลุมพินีครับผม อันนี้คือรถไฟฟ้าใต้ดินประตูสามลุมพินี พาพี่น้องไปเบิงสวนหย่อมหน้าเขตแม่ฟ้าหลวงนะครับ สถานที่เฮาเมื่อยๆกลับมาย่างมาสูดอากาศครับ อากาศบริสุทธิ์แห้งหม้องนี้ ทุกพี่เพิ่นแนะนำว่าให้เอาปุ๋ยไปใส่ต้นไม้ครับ ก็เลยเข้ามาขอเบิ่งครับนี่ครับบรรยากาศในสวนเขากำลังปรับพื้นที่เพื่อจะเฮ็ดอุโมงค์ลอดเข้าวันแบงคอกนะครับเฮากะขับวินอยู่ด้านหน้ากับคุ้นเคยสถานที่ครับผมย่างเข้าย่างออก อันนี้ลุงแกแนะนำให้เอาใบหัวกวางหมัก ใบหูกวาง ที่แกหมักไว้หลาย ประมาณเกือบปีสองปีแล้วครับ แต่อยู่นี่มานี่ครับ นี่คือใบที่บนเป็นใบด้านบนครับ หลายแห้ง ถ้าอยู่ใกล้บ้านเฮานี่ก็ถือว่าสุดยอดครับ ไปใช้ที่บ้านเราได้เลยนะครับ นี่ก็บริเวณด้านหน้าที่ผมขับวินครับ ลุงแกก็ปลูกผักปลูกอะไร ตอนนี้เขารื้อแกก็ยกเลิกการปลูกผักนี่ครับ ใบไม้ที่มันทับถมกันนะครับ ถ้าธรรมชาติมันก็จะได้ผลออกมาแบบนี้ครับ อันนี้ในถุงดำนี่พี่ๆเขาก็เก็บ บอกอยากได้เอาไปเลย แต่มันยังไม่ไม่ได้หมักเป็นปุ๋ยนะครับ แต่ถ้าใคร ถ้าอยู่ใกล้บ้าน อยู่ใกล้บ้านก็อาจจะขนไปใส่โคกหนองนาครับ ดีแห้งครับผม ใบไม้มีธาตุอาหาร เอ็น พี เค ครบอยู่แล้ว ครับพี่น้องครับ ภาพมาเบิงใบไม้ที่มันทับถมกันครับนี่ นี่ครับเป็นใบไม้ที่ประมาณ สามสี่ เดือนครับ มันก็สิแห้งสิกรอบเข้าเรื่อยๆ หลังจากมีพวกตัวจุลินทรีย์พวกกิ้งกือไส้เดือน หรือว่าวัตตัวกำจัดวัชพืชต่างๆครับที่อยู่ใต้ดินครับ มันก็สิมาย่อยสลายนี่ครับ บรรยากาศภาพใหม่ๆทับถมกันครับ ถือว่าโอ้ยเสียดายแห้งครับพี่น้องครับ ถ้าอยู่ใกล้บ้านเฮานี่ก็ขนไปลงสวนเลยครับ นี่อยู่กอทอมครับพี่น้องครับ ขนส่งไปคงสิบ่ไหว แต่นี่ก็ยังอยากได้อยู่ครับนี่เอาไปให้ไส้เดือน เอาไปเพาะปลูกต้นไม้สำหรับคนที่ชอบปลูกต้นไม้ครับนี่ครับ เชื้อราดี ใบไม้ทับถมเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยครับนี่ครับ ยังมีเวลาครับเดี๋ยว หากระสอบมาใส่ไปใส่สวนเฮาอยู่ สวนหลังรถ ไปใส่ต้นกล้วย เอาไปใส่ฝรั่งครับ ผมกำลังเพาะฝรั่งไอ้ปลูกฝรั่งไว้ปีกว่าๆสองปีครับ ยังบ่งามเลยเอาพี่น้องมา หากระสอบมาใส่ครับ ขนกลับไปสวนเฮาจักกระสอบเบิ่ง ดีกว่าปล่อยให้มันผ่านหูผ่านตาครับ เสียดายครับผม ลุย ฉันอยู่ มาคักงามคักครับ ใส่ต้นไม้อาจจะได้ผล ธาตุอาหารเพียบ ไม่ต้องห่วงครับ ผลไปที่สวนกันเลยครับไปเลย และแล้วปุ๋ยหมัก ใบ หูกวางก็ ถึงสวนหลังรถแล้วครับนี่ครับ แต่มาหลายเติบครับสอบหนึ่งสอบปุ๋ยหนึ่ง เนี่ยเป็นอาหารทั้งไส้เดือนได้ด้วยนะครับเป็นอาหารให้ต้น ฝรั่งกับต้นกล้วยนะครับ พาเพื่อนไปดู ฝรั่งไส้แดง ของจนสือ ของจนสือปลูกผมว่าจะสองปีแล้วมั้งครับ วันก่อนก็เอาขี้เถ้ามาใส่ เอาขี้เถ้ามาปรับสภาพดิน แล้วก็ใส่ปุ๋ยเคมีไป ช้อนหนึ่ง นี่เพื่อนกำลังแตกยอดครับ แต่มันก็ไม่งามเท่าที่ควร เพราะว่ามันมีโรค นี่เจอแล้วต้นตอ ครับ เพี้ยมีเพี้ย นี่ผมตัดแต่งกิ่ง ไม่โตสักทีเพราะว่าสาเหตุที่เจอวันก่อนก็คือเราไม่ได้เอา ตัวพลาสติกนี้ออกครับเนี่ย พลาสติกที่พันมากับ ตัว ตุ้มตอนหรือว่าที่เขาเสียบยอดมานะครับ บอกว่าให้เอาพลาสติกออกก่อนโลปลูกผมก็ไม่ได้ดู อันนี้ลองดูว่าพอออกแล้วก็เริ่มแตกยอดมา แล้ววันนี้เราได้ปุ๋ย หมักใบ หูกวางมาปุ๋ยหมัก มาใส่ดูสิว่ามันจะเป็นยังไงแล้วก็ต้นกล้วยเราที่ เพื่อนๆเคยดูคลิปแรกเราได้กล้วยหอม กล้วยหอมทองเครือแรก ประมาณเจ็ดหวี แต่ว่ามาต้น ลูกมันเนี่ยรู้สึกว่ามันจะ ไม่งามเลย แพ้น้ำยาแอร์ไหมไม่แน่ใจนี่ครับน้ำยาแอร์ที่เขา ปล่อยลงมาเนี่ยครับ มันก็ทำให้ต้นไม้มันไม่ ออกหน่อเท่าที่ควร เดี๋ยวเราจะมาบูรณาการแล้วก็ใส่ ปุ๋ยหมักลองดู จะลองคัดแยกไอตัวไส้เดือน เอ เอฟ ครับอยู่ข้างล่างนี้เยอะมาก ไปเพื่อน ลุย เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับ ลงปุ๋ยหมักให้อาหารเจ้าปลาหางนกยุงกับหอยเชอรี่ก่อน หอยเชอรี่สีทองเต้เหมือนเดิม นี่ก็เลี้ยงไว้ครับ เลี้ยงไว้ดูเล่นๆออกลูกเยอะ อันนี้ก็เป็นบ่อไส้เดือนยังไม่ได้มีเวลาร่อน โอ้นี่ก็คือแยก แยกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออกมา อ่าหางนกยุงป่า ผสมกับเจ้าหางแดงแล้วก็หางไทเกอร์ครับ ก็ได้ ลูกผสมสวยๆไว้ดูเล่น นี่นี่ โอเค หิวแล้วหิวแล้วให้อาหารครับ ทำไปทำไปนี่ก็บ่อหนึ่ง มืดตึ๊ดเต๋อเลย โอเคให้อาหารครับ นี่คือ อาหารปลาดุกเล็ก ครับ อาหารเรา เดือนละสามสิบบาท ความสุขเล็กๆน้อยๆ ให้ลูกๆเอาไป ห้าหกเม็ดพอแล้วก็ บ่อนี้ด้วย ไม่ใช่เลี้ยงเฉพาะ หอยเชอรี่กับปลานะครับ เลี้ยงจิ้งจกด้วยนะครับนี่ จิ้งจกพอรู้ว่าเรามาให้อาหารปูอาหารปลากับหอยมันวิ่งออกมาเลย แล้วก็ให้ออกซิเจนหน่อย ครับเพื่อนครับเวลาเราร่อนปุ๋ยไส้เดือนมาเราก็ เอามาเทใส่ต้นกล้วยใส่ต้นฝรั่งเรา นี่ครับ แล้วผลที่ได้คือ มันไอตัวที่มีไข่ของไส้เดือนอ่ะมันก็ จะคอยอยู่ใต้เนี่ยครับ ใต้ต้น กล้วยใต้ต้นนี่เรา ขี่ลอง เขี่ยดูเพียบนะครับไส้เดือน นี่ อุ้ยอุ้ย นี่ครับเพื่อนครับ นี่ นี่ก็ไส้เดือน เอ เอฟ หัวจะออกม่วงๆครับ เป็นแบนม่วงๆ เอ เอฟ เอ เอฟ เต็มเลยนี่ ไส้เดือนเยอะ เราก็จะเอาปุ๋ยมาเท เขาได้อยู่ตรงนี้ต่อ โอเคครับเนี่ย เศษต้นกล้วยเวลาเรา แต่งแล้วก็โยนลงมาให้มันเป็น วัชพืช ให้เป็นปุ๋ยชั้นดี เนี่ย โอเค ได้เวลา เดี๋ยวเราเพิ่ม ปุ๋ยหมัก ใบทองกวาวไอใบอะไรนะใบหัวกวางที่เรามาเนี่ยเพื่อนเดี๋ยวลองดูว่าเรา challenge กันว่าฝรั่งกับต้นกล้วยเราจะ เจริญเติบโตขึ้นไหม อันนี้คือเราจะ เลี้ยงไว้เพื่อจะขยายพันธุ์ไปที่สวน โพนหาดเรานะครับนี่ครับ เราใส่สักครึ่งถุงเดี๋ยวลองดู ติดตามว่ายอดมันจะ โตไหม กิ่งก้านมันจะโตขึ้นไหมเนี่ยผมกะว่าจะ ถ้ามันแตกกิ่งก้านเยอะจะตอนกิ่งไว้ เพราะมันเป็น ฝรั่งหงจนสือหงจนสือ ไส้แดง โอเคลุยเลย ไปเพื่อนลองใส่แค่ครึ่งถุงก่อน ครึ่งกระสอบไปก่อน ดูความแตกต่าง ของ ดินนะครับอืม งามแท้ๆงามแท้ๆ ไปเพื่อน ใส่ไป ใส่ต้นมะม่วงด้วยนี่มะม่วง ของที่ไม่มีประโยชน์เราก็ อาจมีประโยชน์สำหรับเรา สำหรับต้นไม้เรา นี่ เรียบร้อย นะครับ แค่นี้แล้วก็ได้ดูแลฝรั่งกับต้นกล้วยแล้ว เดี๋ยวมาคอยอัปเดตเพื่อนๆว่ามันจะ โตเร็วไหมได้กิน เครือที่สองตอนไหนเนาะ ไปรดน้ำ โอ้นี่ได้น้ำฝน น้ำฝนตกเมื่อคืนครับพี่น้องครับ ได้น้ำฝนมาเต็มตุ่มเลย เออนี่ไงไม่ต้องเปลืองน้ำประปา น้ำฝน น้ำฝนนี่เอาไปทำเนี่ยดี น้ำหมักสังเคราะห์แสง ดีกว่าน้ำประปาแดงอย่างเดียวไม่มีดำ ถ้าน้ำประปาไปทำสังเคราะห์แสงแล้วมันก็จะดำนะครับอันนี้เป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อย ไป หดสวนครับพี่น้องครับเพื่อนครับสวนห้องโอ้ย ยังเป็นยังครับ รกลงรัง เดิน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  โอ้ยเดินหนารถออก อ๋อเดิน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  เราว่างให้เกิดประโยชน์ครับ พี่น้องครับหมดสวนครับอันนี้ เลย โอเคครับ เดี๋ยวมาคอยติดตามพี่น้องครับว่ามันจะสวยงามขนาดไหนเนาะ เพื่อนๆครับนี่คือบ่อไส้เดือน ไส้เดือนเป็น หมื่นๆตัวครับอยู่นี่ครับ เป็นลูกไส้เดือน เอ เอฟ ครับเดี๋ยวตักพี่น้องเฮาเบิ่ง ยังอนุรักษ์ไว้ครับในการ ทำปุ๋ยใส่ในสวนเฮาครับพี่น้อง ครับ ตัวแดงครับ ขออนุญาตครับห้ามปล่อยใส่ถุงมือมา ครับ เศษปุ๋ยเศษ ต้นกล้วย ขี้วัวหมักนะครับเอามาใส่ให้มันกินครับ นี่เขาได้ เราได้ใบ ใบหูกวาง เราให้ต้นไม้ไปครึ่งหนึ่งแล้วก็จะเทให้ไส้เดือนไปครึ่งหนึ่ง เพื่อจะเลี้ยงเขาต่อไป เรากลับไปอยู่สวนเขาก็จะเฮ็ดเป็นโรงไส้เดือนไว้ครับ ไปพี่น้องไปครับ เรียบร้อย เตรียมอาหาร เสร็จแล้วครับ ได้ ต้มน้ำหน่อยนึงครับ น้ำหน่อยนึง เขาชอบความแฉะ โอเคพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ ก็จะเป็นแหล่งอาหาร เพิ่มให้กับไส้เดือน อีก หนึ่งถึงสองเดือนครับพี่น้องครับเอากะ สามารถเลี้ยงไส้เดือนต่อได้ครับ เอาครับปิดครับพี่น้องครับป้องกันหนูลงไปครับ อนาคตทางจังขยายอยู่สวนเฮา เจอกันคลิปหน้าครับของดีๆครับปุ๋ยหมัก ใบไม้แห้งใบหูกวางใส่ไส้เดือนและก็ใส่ต้นกล้วย พร้อมกับฝรั่งครับรออัปเดตครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ